おい、
ไอ้เวรนั่นอยู่ตัวนั้นไง
いたいたいたぞ俺。
ไม่ใช่คิริวนี่หว่า
桐生じゃねえよ。この野郎、
แล้วแกจะแต่งตัวเหมือนกันทำซากอะไรวะไอ้เวรนี่
紛らわしい何してんじゃねえ。
ไม่ใช่คิริวนี่หว่า
桐生じゃねえ。こいつ見たらすぐに知らせろ。
เคยเห็นคนในภาพหรือเปล่าเนี่ยเรากำลังตามหาเขาอยู่
いいな。
ใครก็ได้โทรเรียกรถดับเพลิงมาที นี่เราออกมาครบเลยใช่ไหมเนี่ยมีใครติดอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ย
この子のお母さんいますか？誰かこの子のお母さん知らない？
ให้ตายสิวะ พวกดิจิมะมันเผาอพาร์ตเมนต์ฉันแล้ว แล้วฉันจะไปอยู่ไหนล่ะ ฉันจะมามัวยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกเลย ต้องรีบหาที่อยู่แล้วละ เพื่อรอข้อความจากคาจิบานะเนี่ย
明日連絡します。
ผมจะติดต่อไปหาคุณตอนเช้านะครับ ระหว่างนี้
どうかそれまで
ช่วยมีชีวิตอยู่รอดต่อไปด้วยนะครับ
堂島組で生き延びてください。
และอยู่ให้ห่างจากเงื้อมือของแก๊งโดจิมะ
桐生さん。
คุณคิริว ฉันบอกว่าจะมีที่ไหนสักที่ที่ฉันเข้าไปอยู่ได้นะ สำนักงานแก๊งคันสมะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคาชิวากิพาฉันเข้าไปแล้วก็แก๊งคันสมะได้เป็นศัตรูกับโดจิมะแน่ แต่ว่าฉันไม่อยากสร้างปัญหาให้กับคุณคาชิวากิ ฉันไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากเขาได้หรอกเด้
おいおいおい、このガキ、
ไอ้เบือกดิ แกไปยืนขวางทางทำซากอะไรวะ
何突っ立ってんだよ俺。
やめましょうよ課長。
ใจเย็นก่อนครับหัวหน้า
てめえ、ほら、
ฉันพูดกับแกอยู่นะหูหนวกยังไงวะไอ้เวรนี่
なんとか言えよ。
แกคิดว่าเจ๋งกว่าฉันได้ไง
なめてんのか。
ผมผิดเองแหละเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
悪かった。大丈夫か？
それで済むと思ってんのか。ほら。
แกคิดว่าแบบนี้แล้วมันจะจบยังไงวะไอ้เวรนี่ คือว่านั่นใช่คุณคิริวหรือเปล่าเนี่ย
もしかして桐生さん？
ว่าแล้วเชียวคุณคิริวจริงด้วย
やっぱり桐生さん。
レーナ。
ちょっと
เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย
どうしたの？血が出てる。
คุณเลือดออกดิ
怪我してるの？
คุณดูเจ็บมากเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
大丈夫？
ああ、
มันก็แค่แผลถลอกเลย
大した怪我じゃね
何があったの？
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
え。いいんだ、何でもない。それよりもう行ってくれ。
ไม่มีอะไรหรอก เธอควรไปได้แล้วนะ เธอไม่ควรมาอยู่ใกล้ฉันตอนนี้นะรู้หรือเปล่าเนี่ย
あんたも俺と一緒にいるとまずいことになる。
ฉันรู้แล้วละ
分かってる。堂島組に追われてるのね。
โดจิมะกำลังตามล่าคุณอยู่ใช่ไหมล่ะ
ああ。
だったら
ถ้างั้น
うちの店に来て。
ก็มาที่บาร์ก่อนสิ ตอนนี้คุณไม่มีที่ให้ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
行くとこないんでしょ。
ダメだ。
ผมทำไม่ได้หรอกเลย
あんたに迷惑がかかる。
ผมไม่อยากสร้างปัญหาให้คุณเลย ไม่ต้องห่วงผมหรอกนะ
俺のことはほっといてくれ。
ฉันคุ้นชินกับพวกปัญหาดี
そんなこと気にしないで。
และฉันไม่สามารถเดินออกไปโดยทิ้งให้พี่ชายของนิชิกิจามะคุงเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าได้หรอกนะ
ほっとけない。錦山君の兄弟分を見捨てるなんて。
เขาไม่ใช่น้องชายผมแล้วละ
あいつとはもう
เราตัดขาดกันแล้วเลย
兄弟の縁を切った。
อะไรนะ
あんたも俺に構うな。
คุณควรทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ผมไม่อยากให้คุณมากังวลเรื่องของผมเนี่ย
巻き添えにしたくない。
そんな風に言われて引っ込めると思う？
นี่คิดว่าพูดแบบนั้นแล้วฉันจะเปลี่ยนใจหรือไงนะ
あんまりなめないで。
ดูสภาพคุณในตอนนี้สิ
来ないんだったら今ここで大声あげる。
ตามฉันมาดีๆเถอะนะ
本気よ。
ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน
こんなとこにいればすぐ見つかる。
มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแค่นั้นแหละว่าพวกเขาจะหาคุณเจอตอนไหนนะ
お願いだからこれ以上時間かけさせないで。いい？
ตกลงตามนี้นะ
私は先に行って店を閉めるから。
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปปิดบาร์ก่อน
桐生さんは少ししたら後から来て。目立たないように裏口から入るといいわ。
ขอเวลาฉันไม่กี่นาที คุณควรเข้าทางประตูหลังเนี่ย มันน่าจะปลอดภัยกว่านะ
ああ。
เข้าใจแล้วละ
それじゃあ後で。
ถ้างั้นไว้เจอกันนะ
必ずよ。
レーナ、すまない。
โทษทีนะ นั่นคือคำขอโทษสุดท้ายที่ฉันอยากได้ยินจากคุณนะ
謝るのはそれで最後にしてね。ちゃんと来てくれたのね、桐生さん。
ดีใจจังเลยนะที่คุณมาที่นี่นะคุณคิริว
あまり長居はしない。
ผมไม่คิดจะอยู่ที่นี่นานหรอกเลย
立花って男から連絡が来るまでだ。
ผมจะอยู่จนกว่าทาจิบาระจะติดต่อมา
それまでの間、
จนกว่าจะถึงเวลานั้น
頼む。
ขอบคุณมากเลยนะ
もちろん。
ไม่เป็นไรหรอก
座って。
ไปนั่งก่อนสิ
とにかく頭の傷手当てしなきゃ。
เดี๋ยวฉันจะทำแผลให้นะ
レーナ、
รู้หรือเปล่าว่า
今
มีอะไรเกิดขึ้นกับนิชิกิหรือเปล่าเนี่ย
錦がどうしてるか知ってるか？
風間組の事務所に詰めているみたい。
ฉันคิดว่าเขาน่าจะไปที่สำนักงานคันธปะนะ
さっきも出入りしているの見かけた。
ฉันเพิ่งเห็นเขาเมื่อไม่นานมานี้เองเขาดูหงุดหงิดมากเลยละ
なんだかすごく怖い顔してたけど。
そうか、
เข้าใจแล้วละ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ
ならよかった。
傷そこまで深くはないみたい。
ดูเหมือนว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์กับเขาไม่ลงนะ รีบไปสะสางซะละ
消毒だけするわ。
ああ。
さっき
พอหลังจากนั้น
桐生さん、
คุณคิริวก็
錦山君と兄弟の縁を切ったって言ってたよね。
ตัดสายสัมพันธ์พี่น้องกับนิชิกิยามะคุง
それって
ก็เพื่อที่จะทำให้เขาปลอดภัยใช่ไหมล่ะ
彼を巻き込みたくないからなんでしょ？
今の俺は
ตอนนี้ แก๊งโทชิมะทั้งหมดกำลังตามล่าฉันอยู่
堂島組全員に追われてる。あいつはも
มันคงจะดีกว่าเด้อ
う俺と関わらない方がいい。
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกต่อไป ฉันเองก็คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วละ
そんなことだと思った。結局あなたたちって
พวกคุณน่ะเข้าขากันดีมากเลยนะ
お互いを自分の身以上に思ってる。
ต่างคนต่างก็เป็นห่วงอีกฝ่ายมากกว่าตัวเอง
錦山君はうちに来るとき
ทุกครั้งที่นิชิกิยามะคุงมาที่นี่น่ะเขามักจะเล่าเรื่องของคุณ
いつもあなたのことを楽しそうに話してた。
ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม
私にはそんな仲間がいないから
ฉันเองก็ไม่เคยมีเพื่อนที่สนิทกันขนาดนี้หรอกนะ
すごく羨ましい。
ฉันอิจฉาเขาจริงๆนะ ถึงอย่างนั้น
何にしても
ฉันก็ไม่อยากรบกวนเขาไปมากกว่านี้แล้วละ
俺はこれ以上あいつの荷物になりたくない。もう
ฉันรบกวนเขามามากพอแล้วละ
兄弟を
ฉันไม่อยากเห็นเขาต้องเจ็บปวดนะ
苦しめたくない。
あのね、桐生さん、
คือว่านะคุณคิริว
一応知らせとくけど、
ฉันคิดว่าคุณควรได้ยินมันนะ
あなたのこと
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามหาคุณอยู่เหมือนกันนะ
警察も探してる。
วันนี้มีสายสืบมา
今日この店に刑事が来て、あなたに話が聞きたいって。
เขาบอกว่าอยากจะถามคำถามคุณสักสองสามข้อนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
心当たりある？
ああ、どうやら時間切れってことらしい。
เวลาของผมคงหมดลงแล้วละ เวลาหมดงั้นเหรอ
時間切れ？
คุณหมายถึงอะไรได้
どういうこと？
俺には
ผมถูกใส่ร้ายในข้อหาฆาตกรรม
殺しの濡れ衣が着せられてる。空の一坪に出た死体の件だな。それを立花が殺に手を回して
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เปล่านั่นแหละ ทาจิบานะก็เลยใช้เส้นสายเพื่อไม่ให้พวกตำรวจจับตาดูผมเนี่ย
俺への捜査を抑えてくれてたんだ。その猶予が切れた。
แต่ว่าเวลามันคงหมดลงแล้วล่ะ
でも
แต่ว่า
濡れ衣っていうことは。
คุณบอกว่าถูกใส่ร้ายนี่
ああ、
ใช่แล้วล่ะ
俺は殺してない。
ผมไม่ได้เป็นคนทำหรอกนะ แต่ว่ามีคนจัดฉากมันขึ้นมาเนี่ย
はめられたんだ。
桐生さん、
คุณคิริว
誰か来る。
มีใครกำลังมา
今の時間もうエレベーターは動かないはずなのに。奥の部屋に隠れて。
ตอนนี้มันดึกแล้วไม่มีใครเขาใช้ลิฟต์หรอกนะ คุณรีบไปซ่อนที่ห้องด้านหลังก่อนได้
堂島組をなめんじゃないよ。
นี่เธอคิดว่า จะเก็บความลับจากแก๊งโดจิมะได้หรือไงเนี่ย
姉ちゃん。
おら出てこいや桐生。この店はずっと張ってたんだよバカが。
โผล่หัวออกมาได้แล้วนะคิริว เราล้อมที่นี่ไปหมดแล้วแหละ
こそこそ隠れてんじゃねえぞ。
เลิกซ่อนตัวได้แล้วนะ โผล่หัวออกมาสิวะ
桐生さん、ダメ、
คุณคิริว อย่านะ
逃げて。
หนีไปซะ ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง
やっぱりいやがった。おい、応援呼んでこい、全員だ。
รีบไปตามพวกเรามาซะ ตามมาทุกคนเลยนะ
すまないレイナ。
โทษทีนะเลนะ
やっぱり俺は
ว่าแล้วเชียว
ここに来ちゃいけなかっ
ผมไม่ควรมาที่นี่จริงๆด้วย
桐生さん。
คุณคิริว
もうてめえの居場所はどこにもねえんだよ
ไม่ว่าแกจะไปอยู่ที่ไหน ฉันก็จะตามล่าแก
桐生。
คิริว คุณคิริว
桐生さん。
店荒らしてすまなかった、レイナ。
ขอโทษที่ทำร้านเลยนะเลนะ
全部俺のせいだ。
มันคือความผิดผมเองแหละ
すぐにこいつらの仲間が集まってくる。もう行かねえと。
เดี๋ยวพวกมันคงมาที่นี่อีก ผมต้องไปแล้วล่ะ
待って、
รอเดี๋ยวก่อนสิ
警察を呼ぶ。
ฉันโทรเรียกตำรวจแล้วนะ
逮捕されるかもしれないけど、
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะจับคุณไปด้วยแต่อย่างน้อยคุณก็ไม่ตายนะ
それでも警察員なら殺されない。
無駄だ。
คงไม่ได้หรอกนะ ถ้ายูกุซ่าทำถึงขนาดนี้แล้ว
ヤクザがここまでやるからには、札が来たとこで引きはしねえ。
แค่ตำรวจหยุดพวกมันไม่ได้หรอกนะ
俺を始末するまではな。
พวกมันจะไม่หยุดจนกว่าผมจะตายไงล่ะ
そんな、
ถ้างั้น
誰か他に助けはいないの？
ไม่มีใครที่สามารถช่วยคุณได้เลยงั้นเหรอ
いれば
ถ้าเกิดมีใครช่วยได้แล้วก็ผมคงไม่ลากคุณเข้ามามีเอี่ยวด้วยหรอกนะ
あんたにも迷惑かけずに済んだ。
迷惑だなんて。
ผมไม่ได้ทำมันซะหน่อย
じゃあ、
ถ้างั้น
迷惑ついでに一つ
ผมขอให้คุณช่วยอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าล่ะ
頼まれてくれるか。
え？
こいつを
ได้โปรด ช่วยมอบสิ่งนี้ให้กับนิชิกิหน่อยนะ
錦に渡してほしい。
これは。
นี่มัน
それを渡して
เมื่อมาถึงเวลาที่คุณต้องบอกเขา
こう伝えてくれ。俺のために復讐するのだけはやめろと。組に逆らえば
ผมไม่ต้องการให้เขาล้างแค้นให้ผมหรอกเด้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
あいつは
ผมไม่อยากให้เขาล้ำเส้นนั้นไปนะ
俺の二の舞になる。
桐生さん、
คุณคิริว คุณคิริว
桐生さん。
もう逃げらんねえぞ、桐生。
ไม่มีที่ให้หนีแล้วนะคิริว
ああ。
ก็จริงเด้
だが
แต่ว่าเด้ ฉันคงไม่เหงาแล้วละ
こんだけ道連れがいりゃ寂しい思いしないで済む。
ถ้ามีพวกแกมาอยู่ด้วยนะ นี่แกบ้าหรือเปล่าเด้
バカな。まだまだ駆けつけてくる。
เรามีคนเยอะกว่าแกนะ
どうあがいても
แต่ก็ไม่สำคัญหรอกเด้
地獄見んのはてめえだけだ。
ไม่ว่าแกจะพยายามยังไง คนเดียวที่จะได้ตายก็คือแกเอาละ ถึงเวลาทำงานแล้วละ ไม่มีทางนะ
なんて野郎だ。
นี่แกจะเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
マジかよ。兄弟。
นั่นมันไอเด็กเปรตนั่นนี่นะ
頑固なやつだな、おめえ。
พวกนายรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ
いつかこうなることは分かってたはずだろ。
แต่ว่าเด้
だがもう脅しじゃ済まなくなっち
เราเสียเวลามามากแล้วละตอนนี้นะ
阿波野。
เราให้เวลาแกทำงานมามากพอแล้วนะ
立花の居所は後でじっくりお前の体に聞く。
บอกที่ซ่อนของฮาจิบานะมาซะ
そいつはいたとこで
เพราะว่าตอนนี้มันช่วยปกป้องแกไม่ได้หรอกนะ
死んでもらうことに変わりはねえがな。
兄弟、
นี่น้องชาย ปล่อยให้ฉันจัดการมาได้หรือเปล่าเนี่ย
手柄はてめえにくれてやる。だがこいつは俺がやるぜ。
ฉันพร้อมที่จะซัดมันแล้วละ
キリ
นี่คิริว
おめえがかばった立花はどうしてんだろうな。
ตอนนี้ฮาจิบานะอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลังจากที่นายปกป้องเขามาโดยตลอด
ここんとこばったり姿消しちまったら。連中、
ดูเหมือนว่าตอนนี้
おめえを見捨てたってわけ。
เขาจะตัดหางปล่อยวัดแกแล้วนะ
風間の頭も
ดูเหมือนว่าคาซามะจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ดูแกตายเหมือนกันนะ
おめえを見殺しにする気らしい。
ข้อตกลงโง่ๆที่แกทำมันคืออะไรกันนะ
報われねえな。今時の仁義ってやつはよ。
คนสมัยนี้มันโหดร้ายจังเลยนะ
立花は
ฮาจิมะนะตอนนี้กำลังไปหาเจ้าของพื้นที่ป่าอยู่นะ
必ず空の一坪を手に入れる。
หลังจากนี้
そうなりゃあんたらもまずいことになる。
แกจะต้องรู้สึกเสียใจแน่
俺はどんな目に遭おうが
จากการทำของแก ฉันจะไม่ส่งตัวฮาจิบะนะให้แกหรอกเด้
立花の居所は吐く気はねえ。今ここで追い詰められてんのは
ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ นี่เหมือนว่าฉันจะไม่ใช่คนเดียวที่จนมุมนะ
俺だけか。
知った風な口聞くんじゃねえぞ、若造。
การพูดอวดดีแบบนั้นจะทำให้แกเจ็บตัวนะ ไว้ฉันจัดการมาเลยดีไหมล่ะ
任せとけ兄弟。
ฉันจะหุบปากหน้าของมันซะ
俺がすぐに黙らしてやる。たっぷり楽しましてもらうぜ。
คราวนี้ฉันจะต้องสนุกแน่ๆเลยละ
キャリア！
ไอ้เด็กเป็ดนี่ นี่แกคิดว่ามันจบแล้วหรือไงเนี่ย ส่งมาให้ฉันซะ เหี้ยอะไรวะน่ะ ฉันจะย้อมสีถนนด้วยสมองของแกซะ อะไรนะ
桐生さん、
คุณคิริวเข้ามาเร็วเข้า
乗って。
立花。
早く。
เร็วเข้า ขอโทษที่มาช้านะครับ
遅くなりました、桐生さん。
คุณคิริว
あいにく車の運転は得意じゃないんです。
พอดีว่าผมขับรถไม่ค่อยเก่งเลย จับให้แน่นๆนะครับ
しっかり捕まっててください。
อย่าให้มันหนีไปได้เลย ไม่มีทางซะหรอก
堂島組の締め付けで、うちの情報網も
คนของโดจิมะ ได้เข้ามาขัดขวางเส้นสายของเราเมื่อไม่กี่วันก่อนเลย
動きが鈍っていましてね。
เพราะอย่างนั้นแหละ
なかなかあなたの状況がつかめず、
การติดตามคุณมันเลยเป็นเรื่องยากเลย
小田さんに知らせる暇もありませんでした。
รวมไปถึงการสั่งงานให้กับคุณโอดะ มันก็เลย
おかげで自分で慣れない運転をする羽目に。
เป็นการเปิดตัวผมในฐานะของคนขับรถที่แย่ที่สุดเลย
うん。
ผมแปลกใจจังเลยนะ
あんたにも苦手なもんがあったんだな。
ที่มีสิ่งที่คุณทำไม่ได้ด้วยนะ
苦手というか、
อย่างน้อยผมก็รู้วิธีเหยียบคันเร่งได้
いわゆるペーパードライバーっていうやつです。
แต่ว่ามันเป็นรถที่ผมขับบ่อยที่สุดตั้งแต่ได้ไปขับขี่มาเลยละ มันน่ากลัวมากเลยละ
緊張した。
おかげで助かった。
แต่ว่ามันก็ช่วยผมไว้นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มาแล้วก็
あんたが来なけりゃ、俺は
ผมเนี่ย คงตายไปแล้วละ
あそこで終わっていた。俺は
ผมเนี่ย ยังอ่อนต่อโลกนัก
甘かった。
ผมคิดว่าคุณน่ะแข็งแกร่งกว่าผมอีกนะ
自分はもっと強い人間だと思ってたんだ。
ไม่ว่าผมจะผลักไสมันไปแค่ไหน
だからどんなに突っ走ったところで、
ผมก็ไม่สามารถเห็นมันทั้งหมดได้
そのケツは全部自分で取れるつもりでいた。
ผมไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกนะ
それが今じゃ、
แต่ว่าตอนนี้
俺が近くにいるだけで
แค่อยู่ใกล้ๆคนอื่น
周りの人間が危険にさらされ、
ผมก็ทำพวกเขาตกอยู่ในอันตรายแล้ว
俺を
ผู้คนต่างก็พยายามช่วยผมแล้วละ
守ろうとしてくれた人たちがだ。セレナのママ、
ทางเจ้าของขับเซเลน่า
風間のおやっさん、
คุณคาสมะ นิชิกิ
錦、それにあんたも。
แล้วก็คุณ
結局俺は
ผมพยายามจะทำตัวเหมือนกับหมาป่าเดียวดาย
たくさんの人間に守られていただけだった。
แต่ว่าก็มีคนคอยปกป้องผมอยู่ตลอด
それに気づかずにいたツケが
และตอนนี้ มันก็ถึงเวลาชดใช้แล้วละ
今になって回ってきたらしい。
สำหรับการที่ผมมองข้ามมันมาโดยตลอด
バカだ。
ผมนี่มันบ้าจริงๆเลยนะ ถ้าผมอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณ
私があなたなら
ผมก็คงจะทำแบบนั้นเหมือนกันแหละ
そんなことは気にしません。私はね、
เห็นไหมล่ะคุณคิริว
桐生さん、
ผมเชื่อเลยว่า
自分の周りにいる人間は
ไม่ว่าเราจะเป็นใคร
全て利用すればいいと思っています。
สุดท้ายแล้วเราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราทำอยู่ดี
私の育ってきた環境では
มันคือวิถีของโลกที่ผมเติบโตมานะ
誰もがそうしていました。
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็ คงไม่มีชีวิตรอด
そうでなければ生き残れないし、
ที่จะไปไต่เต้าตำแหน่งอะไรหรอกเด้
のし上がっていくこともできません。金でも何でも使って、いかに周りの人間を
คำถามเดียวก็คือ เราจะใช้งานประโยชน์จากคนอื่นได้ยังไง ไม่ว่าจะด้วยเงิน
利用するかだけを考えるんです。
กำลัง หรือว่าวิธีการอื่น
これは
ผมมั่นใจเลยว่า มันคงเป็นเพราะโลกที่เราเติบโตนั้นมันต่างกัน
あなたのようなアマちゃんには遠い世界の話でしょうけどね。
มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเลย
なら
ถ้างั้น
さっき俺を助けに来たの、
เหตุผลที่คุณมาช่วยผมคงเป็นเพราะ
俺を利用するためってことか。
ผมยังมีประโยชน์กับคุณใช่ไหมล่ะ ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
そうなりますね。
ทำไมกันล่ะ
あんた何が言いたいんだ。
ทำไมคุณถึงได้บอกผมเรื่องนี้ล่ะ
私は
ผมเนี่ย
人を利用してきた結果として
ผมได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวผม
金と力を持つようになりました。
เพื่อรวบรวมเงิน อำนาจ
どうも私には
และดูเหมือนกับว่า
その方面の才能があったようです。
มันคงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมไปแล้วละ
ただし、
ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
あなたと違って私には
ผมน่ะ ไม่มีเพื่อนที่จะเสี่ยงชีวิต เพื่อประโยชน์ของผมเหมือนกับคุณหรอกเด้
私のために命を張るような仲間はいません。私の周りにいる人間もまた
ในที่สุด บรรดาผู้คนที่มารวมตัวกันรอบๆตัวผม
私のことを
ต่างก็ใช้ตัวผม เพื่อเป็นค่าตอบแทนยังไงล่ะ
利用しているだけです。
คุณบอกว่าคุณเป็นพวกบ้าใช่ไหมล่ะ
あなたが自分をバカと言うなら、私もいくらか
ผมคิดว่าเด้
そんなバカに
ผมเองก็อยากเป็นพวกบ้าเหมือนกันเด้
なりたかったと思います。
立花。
あなたを守ってくれる人たちは、
คนที่เสี่ยงชีวิตเพื่อจะปกป้องคุณเนี่ย
あなたが
ต่างก็รู้ดีว่าคุณเนี่ย
自分の損得で動く人間でないことを知っている。その上、
ไม่ใช่คนที่ถูกชักจูงด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวหรอกเด้ ยิ่งไปกว่านั้น
あなたは一度こうと決めた相手を
เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะเชื่อใจใครสักคนแล้ว
バカみたいに命がけで信じることができる。そんな人間は
คุณก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ลังเลเลย คนแบบนี้เนี่ย
特に今みたいな時代、めったにいるもんじゃありません。
มันหายากมากเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้เนี่ย
残念ながら
ผมเนี่ยต้องขอยอมรับเลยว่าผมเนี่ย
私はまだ
ไม่สามารถเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องคุณได้หรอกนะ
あなたのために自分の命までは張れません。ただ
แต่ว่า
あなたを信じて私の命を
ผมเชื่อใจคุณนะ ผมขอฝากชีวิตของผม ไว้ในมือของคุณนะ
託すことはできます。
立花。
あ、今のは
โทษทีนะ
シラフで言うことじゃ
บางทีมันอาจจะดีกว่านี้ ถ้าเกิดว่าพูดหลังจากที่ดื่มไปแล้ว
なかったかもしれませんね。
2-3 แก้วเลย
よかったら一杯おごる。
เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้ยินอะไรแบบนี้ได้
後にしましょう。
มันคงจะดีกว่านะถ้าเราเลื่อนกำหนดการออกไปนะ
この車はここで乗り捨てます。
เราจะทิ้งรถไว้ที่นี่
あの車は。
รถตู้งั้นเหรอ
敵じゃ
เขาเนี่ย
ありません。
ไม่ใช่ศัตรูหรอกนะ
小田？
この町にも
แม้แต่ในเมืองนี้
わずかですが
มันก็มีเหลืออยู่ไม่กี่ที่
東城会の力が
ที่เครือโฮโจจะไม่สามารถเข้าถึงได้นะ
及ばない場所があります。
เราจะไปที่นั่น
これからそこへご案内します。
เพื่อรวมกลุ่ม
どうかしたのか？
นี่คุณไหวหรือเปล่าเนี่ย
おい、立花！おい。
社長、
หัวหน้าทำใจดีๆไว้นะหัวหน้า
しっかりしてください。社長！